สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมีเรื่องแปลกใจสำหรับบ่าวหน่องนะ แปลกใจสำหรับบ่าวหน่อง แล้วก็เอื้อยเพิ่นก็บ่ฮู้นำ พี่เล็กครับ พี่เล็กผู้ที่เพิ่นฝันเห็นไอ้พราหมณ์ดูๆ น่ะ เพิ่นทักไลน์มาถามบ่าวหน่อง เพิ่นบอกว่า อันนี้บ่าวหน่องก็ยังบ่ได้บอกเพิ่นเด้ เพิ่นทักไลน์มาบอกบ่าวหน่องว่า อันบ่าวหน่อง เลขหลักกิโลเสียไปไสเบิด บ่าวหน่องก็เลยว่า เอ้า เอื้อย เอื้อยคือฮู้ เพิ่นว่า เอื้อยฝัน บักพราหมณ์มันมาหา มันบอก มันมาหาบอกว่า เลขในหลักกิโลบ่มีแล้วเด้อ เพิ่นว่า มันแม่นอยู่บ่วะ บ่าวหน่องก็เลยว่าแม่น บ่าวหน่องก็เลยส่งคลิปวิดีโอที่บ่าวหน่องไปหลักกิโลไอ้พราหมณ์น่ะ ส่งให้ลาวเบิ่ง ลาวว่า เอ้า บ่มีอีหลีตัวนี้ ว่าซั่น มันเป็นหยัง บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยถามว่า เลยถามความฝันเพิ่นล่ะ ว่าเป็นหยังคือจั่งฮู้ว่า อันหลักกิโลบ่มีเลข เพิ่นบอกว่า บักพราหมณ์มันมาหา มันมาเข้าฝัน มันบอกว่า อันเลขหลักกิโลบ่มีแล้วเด้อ ว่าซั่น แต่ว่าบ่าวหน่องไปถ่ายคลิปน่ะ มันมีอยู่ข้างเดียว มันมีอยู่ข้างเดียว เลขอันรถเขาไปเหยียบ รถไปเหยียบอัน ไปส้นฐานหลักกิโลนะ บัดนี้เขาก็เลยสิเฮ็ดใหม่ บัดนี้เลขฝั่งนี้กับฝั่งนี้กับฝั่งหน้ากับฝั่งทางข้างนี่ มันบ่มี มันเหลืออยู่ฝั่งหนึ่ง บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยถามว่าฝันว่าจั่งใด มันบอกว่า อันมันมาหา มือนั่นกำขวดเหล้าบ่ หรืออีหยังสักอย่างนี่ล่ะ ลาวก็บ่เห็น ลาวก็ว่า เอ้า แม่นหยัง ลาวก็ว่า โอ้ย เขามาลบเลขหลักกิโลกูออก เพิ่นว่า บัดนี้เลขก็บ่มี บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า มันลบออกเบิดอยู่บ่ มันลบออกบ่เบิดดอก ว่าซั่น แต่ว่ามันเหลืออยู่ฝั่งหนึ่งนี่ เพิ่นว่า มันก็ย่างไป มันก็ไปซี้เลขอันที่มันเหลืออยู่ฝั่งหนึ่งน่ะ เพิ่นว่า มันเหลือเลขหยังล่ะ ก็นี่เด้ มึงก็เบิ่งเอาติล่ะ ว่าซั่น ก็เบิ่งเอา มันก็แม่นของเพิ่นอีหลีเด้ บ่าวหน่องแล้ว เออ คนเฮานี่ แต่ว่าแปลก เพิ่นตั้งแต่งวดว่าหั่น เพิ่นก็บ่ได้มาเข้าฝันบ่าวหน่องเนาะ เพิ่นก็ไปเข้าฝันพี่เล็ก พอบัดนี้ บ่าวหน่องก็เลยได้ไปล่ะ บัดนี้ไปเบิ่งเลข เลขฝั่งที่ว่าที่มี 14 51 และเลขที่มีด้านหน้าคือ 5009 นั่น เขาลบ <laughs> ออกนะ ก็เหลือฝั่งหนึ่งก็คือ 35 เลขมันสิมีอยู่สามตัวอย่าง มันสิมี 35 แล้วก็ 5 มันสิมี 5 แล้วก็มี 35 เลขอีกฝั่งหนึ่งนะ ก็เลยว่า ปะ ลองซื้อตัวนี้อีกเบิ่งก่อนหน้าว่าซั่น 35 355 ก็ได้ เอา 355 แต่พี่เล็กลาวก็บอกอยู่ว่า เลขในหลักกิโลนั่น บ่แน่อาจสิมาอีก เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ลองซื้อติดเป็นแนวเด้อ เลขเก่าที่มันมีในหลักกิโลก็คือ 5009 แล้วก็ 14 441 41 15 นี่แหละ ประมาณนี้ ลองซื้อติดๆ ไว้แน่ เผื่อมันกลับมาอีกว่าซั่น หรือสิกลับ 1 เป็น 7 ก็ได้ กลับ 9 เป็น 6 ก็ได้ อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดในหลักกิโลนี่ ลาวว่าสิได้โชคอีกล่ะ เพิ่นว่า คันบักพราหมณ์มาเข้าฝันอยู่ว่าซั่น เลขหลักกิโลที่พี่เล็กเพิ่นฝันเห็น มันมีอยู่ข้างเดียวก็คือ 35 แล้วก็ 5 นะ เลขมันบ่ได้ต่อกัน 355 เด้ มันมีเลข 5 กับเลข 35 อยู่อีกฝั่งหนึ่งน่ะ บ่าวหน่องก็เลยว่า เออ แม่นอยู่ บ่าวหน่องไปทายว่ามื้อนั้นว่าสิไปขอเลขล่ะ เพราะบัดนี้เลขหลักกิโลน่ะมันเสีย รถเหยียบว่าซั่น รถเหยียบฐาน มันก็เลยมา มันเลยมาบอกเอื้อยว่าซั่น เอาลองเบิ่งเด้อ ลองพิจารณาเอา มักบ่มักก็พิจารณาเอา แต่ว่าเลขเก่าอย่าถิ่มเด้อว่าซั่น ลองกลับ 9 เป็น 6 กลับ 1 เป็น 7 อีกจักเทื่อเบิ่งว่าซั่น เผื่อมา เดี๋ยวบ่าวหน่องก็แปลเลขไว้ให้เบิ่งเบิดแล้วล่ะ เพื่อได้เลือก เลขหลักกิโลที่ยังมีอยู่ตอนนี้ก็คือ 355 นะ 355 บ่แน่ครับ เลขงวดนี้อาจสิเบิ้ลหรืออาจสิหาม หรืออาจสิมาเลขแบบพลิกแพลงมาเลยก็ได้ โดยที่บ่ได้ตั้งใจว่าเลขตัวนี้มันสิมา นี่ล่ะบ่าวหน่องย้านจังซี่ล่ะ แบบเลขเป็นตาซังอะ เว้าง่ายๆ มันเป็นเลขสัญจรนะ เขาว่ามันเป็นเลขสัญจรงวดนี้ ย้านเลขมันเป็นเลขเป็นตาซัง 009 กะบ่แน่เด้ 005 006 จังซี้ หรือ 355 จังซี้ มันก็มีสิทธิ์มาได้เบิดเด้ ไอ้ที่บ่าวหน่องอยากให้ทุกคนได้ฟัง บางเทื่อบ่าวหน่องเว้าเลขไป บ่าวหน่องบ่ได้แปะจังซี้นะ อาจสิเว้าออกจากปาก เพื่อผู้ใดได้ฟังจังซี้นะ 009 005 003 004 ก็เป็นไปได้ 355 หรือสิเป็น 455 955 655 ตอง 5 มันก็เป็นไปได้เบิด อีหยังมันก็เป็นไปได้เบิดเด้เนาะ อ่ะ จั่งใดก็ลองพิจารณานะครับเด้อ เลขหลักกิโลไอ้พามครับ เหลือตัวเดียวเม็ดเดียว 355 เลขเก่าอย่าลืม เลขเก่าอย่าลืม 5009 หรือสิเป็น 5006 ก็เป็นไปได้ 14 หรือสิเป็น 1 หรือสิเป็น 47 51 หรือสิเป็น 57 มันก็เป็นไปได้เบิด ยังไงก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี งวดวันที่ 1 มีนา 68 หลักกิโลผีไอ้พามครับ เดี๋ยวให้เพิ่นซ่อมแล้วก่อน งวดนี้อาจสิบ่ได้ไป เพราะว่าคิดว่าสิบ่ทันแล้ว ถ้าแล้วมื้อใด เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปให้คือเก่า จั่งใดก็คอยติดตามนะครับเนาะ อ่ะ พี่เล็กนะครับเด้อ ผีไอ้พาม ชี้บอกเลขพี่เล็กครับ ตัวเดียวเม็ดเดียว 355 ครับ 355 มักบ่มักพิจารณาเอา งวดวันที่ 1 มีนา 68 อายุพี่เล็กอะ 48 ปี คิดสิได้ก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน เลขต่องวดบ่าวหน่องผู้ใดมักก็ซื้อไว้ ผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้ 789 395 แล้วก็ 372 เป็นเลขต่องวดของบ่าวหน่อง งวดวันที่ 1 มีนา 68 ซื้อลอตเตอรี่ไว้ 37 เออ 73 มักบ่มักก็อยู่ที่ดุลพินิจละนะครับเนาะ เอา งวดนี้บ่มีผู้ใดบอกได้ครับ ว่าเลขมันสิมาตัวใด แต่ว่าถ้าใครชอบเลขตัวไหน คลิปไหนให้จดไว้ครับ คันแคปไว้ลืมแน่นอน มีทางเดียวคือจดไว้ครับ คลิปบ่าวหน่องขึ้นมาให้จดไว้ มันจั่งสิบ่พลาดนะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา มีเงินใช้จ่ายบ่ขาดมือ มาจับเงินหมื่น มาจับเงินแสน มาจับเงินล้านไปนำกัน งวดวันที่ 1 มีนา 68 ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ